หลังสงครามนิวเคลียร์ทำให้คนตายเกือบทั้งโลกสองวิศวกรจึงได้รับหน้าที่อันใหญ่หลวง นั่นคือการดูแลกลุ่มอารยชนกลุ่มสุดท้ายของโลก เพื่อรอวันที่พวกเขาจะได้ตื่นขึ้นมาสร้างโลกใบใหม่อีกครั้ง พบกับการ spoil หนังเรื่อง Air 2015 ในอนาคตที่ใกล้จะถึงสถานการณ์โลกกำลังเข้าขั้นวิกฤต เพราะกำลังจะเกิดสงครามนิวเคลียร์ ประธานาธิบดีสหรัฐจึงได้กล่าวปราศรัยต่อผู้คนในประเทศว่า ฝ่ายบริหารของเขากำลังทำทุกอย่างที่ทำได้ เพื่อให้แน่ใจว่าชีวิตของผู้คนในประเทศจะยังสามารถอยู่รอดต่อไปได้ นักข่าวจึงถามว่าคำพูดนี้เกี่ยวข้องกับการใช้แผนเรือโนอาห์พาตัวแพทย์นักวิทยาศาสตร์และวิศวกร ไปหลบภัยที่บังเกอร์ใต้ดินในตอนกลางคืนหรือไม่ ประธานาธิบดีไม่ตอบคำถามนี้ เขาเพียงแต่บอกว่าทุกคนไม่ต้องเป็นกังวล พวกเราจะทำทุกอย่างเพื่อทำให้พลเมืองอเมริกันทุกคนปลอดภัย ว่าแล้วเขาก็เดินจากไป จากนั้นเวลาก็ผ่านมานานมาก แต่ไม่ได้บอกเอาไว้ในเรื่อง ไฟฟ้าได้ติดขึ้น ระบบอากาศเริ่มทำงาน แล้วก็มีเวลานับถอยหลัง 2 ชั่วโมง จากนั้นวิศวกรชื่อบราวเออร์ก็ตื่นขึ้นมาจากการนอนหลับในแคปซูลเวลา เขาตื่นขึ้นมาในทุกๆ 6 เดือน เพื่อทำภารกิจที่ได้รับมอบหมาย เขาปีนออกมาจากแคปซูลโดยที่เขารู้สึกมึนงง และยังปรับตัวเข้ากับสภาพอากาศไม่ค่อยได้ ผ่านไปสักพักพอเขาเริ่มอาการดีขึ้น บราวเออร์ก็เริ่มเช็คระบบต่างๆ เพื่อให้แน่ใจว่ามันยังคงทำงานตามปกติ จากนั้นไม่นานคู่หูวิศวกรอีกคนหนึ่งชื่อคาร์ไรท์ก็เริ่มตื่นขึ้น เขาขอร้องให้บราวเออร์ช่วยเขาออกไป บราวเออร์ถามว่าเขาฝันร้ายใช่ไหม ว่าแล้วก็บอกว่าฉันยังปล่อยนายออกมาไม่ได้ จนกว่านายจะปรับตัวเข้ากับการหายใจในบังเกอร์ได้ ซึ่งพอคาร์ไรท์ปรับตัวได้แล้ว เขาก็รีบมาตรวจสอบสภาพอากาศข้างบนทันที แต่ก็น่าผิดหวังเพราะมันยังคงเป็นพิษอยู่ครับ จากนั้นเขาเข้าไปเช็คอิน เพื่อที่จะบอกบังเกอร์อื่นว่าพวกเขายังสบายดี แต่ว่าก็ทำได้แค่นี้ครับ ไม่สามารถติดต่อพูดคุยกันได้ คาร์ไรท์ดูรูปเพื่อนและครอบครัวของเขา ก่อนที่บราวเออร์จะเตือนว่าพวกเขาตายกันหมดแล้ว อย่าไปอาลัยอาวรณ์พวกเขาเลย ว่าแล้วบราวเออร์ก็ยื่นภารกิจที่ต้องทำวันนี้ให้คาร์ไรท์เมื่อเขาได้อ่านมันทำให้ได้รู้ว่าเกิดแผ่นดินไหวขึ้นในช่วง 6 เดือนที่พวกเขาหลับอยู่ พวกเขาจึงต้องตรวจสอบแคปซูลอื่นๆ เพื่อให้แน่ใจว่าไม่เกิดความเสียหาย ระหว่างไปทำงาน คาร์ไรท์ได้ดึงรูปของแอบบี้เมียของเขาออกมา จากนั้นเขาก็ได้เห็นภาพหลอนว่าเธออยู่ไกลๆ และได้พูดคุยกับเธอ แต่เขาก็ถูกขัดจังหวะจากวอของบราวเออร์ คาร์ไรท์จึงต้องไปตรวจสอบสภาพของแคปซูล และได้รายงานไปว่าไม่เกิดความเสียหายใดๆ แอบบี้ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้ง ถามคาร์ไรท์ว่าจะบอกเรื่องของเธอให้บราวเออร์รู้ไหม คาร์ไรท์จึงบอกว่ารอให้ถึงเวลาซะก่อน จากนั้นพอบราวเออร์เข้ามา คาร์ไรท์จึงบอกอีกครั้งว่าทุกคนยังหลับสบาย พวกเขาไม่ได้รับผลกระทบใดๆ และพวกเขาจะกลายเป็นเมล็ดพันธุ์เพื่อมนุษยชาติ หลังจากเสร็จภารกิจแล้ว ทั้งสองก็เหลือเวลาอยู่ 20 นาที ก่อนที่จะต้องเข้าสู่การหลับลึก บราวเออร์จึงรีบหาอะไรกิน จากนั้นก็เข้าไปในห้องน้ำเพื่อที่จะช่วยตัวเองก่อนเข้านอน ส่วนคาร์ไรท์ก็ใช้เวลานี้เพื่อตรวจสอบระบบอีกครั้งให้แน่ใจ และเราก็จะได้เห็นเทปข่าวเก่าที่กำลังรายงานอยู่ในจอทีวี เป็นการโจมตีด้วยอาวุธนิวเคลียร์ผสมอาวุธเคมีตามเมืองใหญ่ๆทั่วโลก ซึ่งมันก็เกิดขึ้นก่อนที่ประธานาธิบดีจะประกาศภาวะฉุกเฉินซะอีก ทันใดนั้นก็ได้เกิดไฟไหม้ขึ้นในห้อง คาร์ทไรท์จึงรีบไปเรียกบาวเออร์ให้นำถังดับเพลิงออกมา ซึ่งมันคือที่นอนแคปซูลของคาร์ทไรท์ที่ติดไฟ เพราะเกิดเหตุขัดข้องบางอย่าง ซ้ำร้ายหลังจากดับไฟ มือขวาของบราวเออร์ก็ได้รับบาดเจ็บอีกด้วยครับ จากนั้นเวลาก็นับถอยหลังจนเหลือศูนย์ ไฟฟ้าและออกซิเจนได้หยุดการทำงาน ทั้งคู่จึงต้องทำอะไรบางอย่าง ไม่งั้นพวกเขาจะต้องขาดอากาศหายใจตายแน่ๆ คาร์ทไรท์รีบเปิดอ่านคู่มือ และพบว่ามีการปล่อยอากาศสำรองในกรณีฉุกเฉิน ซึ่งพวกเขาต้องปีนผ่านช่องระบายอากาศเพื่อที่จะไปเปิดมันครับ คาร์ทไรท์เกือบจะเปิดวาล์วสีแดง แต่อย่างที่เขาถามบราวเออร์ก่อนครับ ซึ่งวาล์วนี้เป็นการเอาอากาศพิษจากข้างนอกเข้ามา และในที่สุดบราวเออร์ก็เจอวาล์วฉุกเฉิน และได้เปิดมัน จากนั้นทั้งคู่ก็กลับลงไปข้างล่างด้วยสภาพที่เหนื่อยหอบ โชคร้ายของทั้งสอง ระบบฉุกเฉินยังไม่ทำงาน และพวกเขากำลังจะตาย ช่วงที่อากาศกำลังเบาบางลง บราวเออร์จึงถือโอกาสนี้เล่าให้เพื่อนฟังว่า จริงๆ แล้วเขามีลูกและเมียอีก 3 คน ถึงแม้ว่างานนี้จะต้องเป็นคนโสดเท่านั้นที่ทำได้ แต่เขาก็เลือกที่จะโกหก เพราะเขาไม่เชื่อว่าโลกใบนี้มันจะถึงจุดจบ ซึ่งการตัดสินใจนี้แหละครับ มันจึงทำให้ครอบครัวของบราวเออร์ต้องตาย และเขาเป็นคนเดียวที่เหลือรอด บราวเออร์ได้บอกว่า ตอนนี้เขาและคาร์ไรท์เป็นครอบครัวเดียวกันแล้ว เพราะงั้นพวกเราจะต้องดูแลกันให้ดี ทันใดนั้นไฟฟ้าก็กลับมาอีกครั้ง และระบบจ่ายอากาศสำรองก็เริ่มทำงาน โชคได้เข้าข้างทั้งคู่แล้ว นาฬิกาถูกรีเซ็ตเป็นเวลา 2 ชั่วโมง ทั้งคู่จึงไม่รอช้า รีบค้นตามห้องเก็บของ เพื่อหาอะไหล่แคปซูลสำรอง แต่ทว่าพวกเขาก็ไม่เจอครับ คาร์ไรท์จึงกางแผนผังออกมา เพื่อที่จะมองหาห้องอะไหล่อื่นๆ ซึ่งเขาก็ได้เจอจนได้ โดยมันเป็นห้องที่ถูกปิดเอาไว้ เพื่อรักษาออกซิเจน คาร์ไรท์จึงคิดว่ามันจะต้องมีอะไหล่สำรองอยู่แน่ๆครับ ในระหว่างที่พวกเขาเข้าไปหา คาร์ไรท์รู้สึกกลัวมาก เพราะเขาได้ยินเสียงดังบางอย่าง ตอนแรกเขาคิดว่าเป็นสัตว์ แต่เขาก็ลืมไปว่าไม่มีออกซิเจนนี่นา เมื่อทั้งคู่เดินมาถึงห้องเป้าหมาย พวกเขาก็เริ่มค้นตามตู้ล็อกเกอร์เก่าๆและกล่องต่างๆ จนในที่สุดก็พบชิ้นส่วนที่ตามหา ทั้งสองจึงได้นำมันกลับมาเพื่อซ่อมแซมแคปซูลของคาร์ไรท์หลังจากซ่อมเสร็จคาร์ไรท์จึงขอเข้าไปลองนอนก่อน เผื่อว่ามันยังมีข้อผิดพลาด แต่ตอนที่จะเข้าไป เขาก็เกิดลังเลครับบราวเออร์จึงอาสาเป็นคนเข้าไปทดลองให้เอง ถ้ามีอะไรผิดพลาดเขาจะรีบบอก ซึ่งก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ เพราะเมื่อแคปซูลเริ่มทำงานบราวเออร์ก็บอกว่าเขาได้ยินเสียงอากาศรั่ว ขณะที่คาร์ไรท์บอกว่าจะไปตรวจดูให้ บราวเออร์ก็เริ่มขาดอากาศ เขาจึงพยายามจะเรียกเพื่อน เพื่อให้ปล่อยเขาออกไปก่อน แต่เหมือนว่าคาร์ไรท์จะไม่ได้ยินครับ จากนั้นแคปซูลก็ดูดอากาศภายในออกทำให้คราวนี้บราวเออร์ไม่เหลืออากาศอยู่เลย เขาดิ้นรนอย่างหนัก จนสุดท้ายเขาก็นิ่งไป ซึ่งก่อนที่เขาจะตายคาร์ไรท์ก็ได้โผล่มาช่วยในนาทีสุดท้ายบราวเออร์เริ่มไอและสำลักด่าเพื่อนว่านายทำบ้าอะไรอยู่นายจะฆ่าฉันหรือยังไง คาร์ไรท์พยายามขอโทษโดยบอกว่าเขาเปิดแคปซูลไม่ได้เลยพยายามจะหาอะไรมาตัดมันออกซึ่งเขาก็หาคัตเตอร์ในกล่องเครื่องมือไม่เจอทำให้เขามาช้า เมื่อเขาเห็นบราวเออร์ที่กำลังโกรธไม่ยอมฟังคาร์ไรท์จึงบอกว่านั่นเป็นแคปซูลของฉันนะฉันจะเข้าไปทดลองเองแต่นายก็เป็นคนอาสาเข้าไปแทนคิดให้ดีสิ นี่ก็เลยทำให้บราวเออร์ใจเย็นลงแต่ทีนี้แคปซูลก็ได้เหลืออันเดียวนะสิครับไม่สามารถซ่อมได้แล้วด้วยเวลาก็จะหมดลงอีก51นาทีบราวเออร์จึงคิดแผนบางอย่างขึ้นมาได้เขาเข้าไปที่ห้องแคปซูลของเหล่าอารยชน จากนั้นบอกให้คาร์ไรท์เลือกฆ่าใครสักคนเพื่อที่จะได้เข้าไปนอนแทนครับคาร์ไรท์จึงเถียงหัวชนฝาบอกว่าเราอยู่ที่นี่เพื่อปกป้องคนพวกนี้ไม่ใช่ฆ่าพวกเขา ซึ่งบราวเออร์ก็ไม่สนอยู่ดีและให้เขาเลือกซะว่านายจะตายหรือจะอยู่เพื่อดูแลคนที่เหลือต่อไปคาร์ไรท์จึงจำใจตกลงครับเขาหยิบมอร์ฟีนขึ้นมาเพื่อจะฉีดให้ใครสักคนในแคปซูลแต่แล้วเขาก็เห็นแอบบี้โผล่ออกมาเกลี้ยกล่อมไม่ให้ทำแบบนี้บราวเออร์ไม่เห็นว่าเพื่อนไม่กล้าทำเขาจึงบอกว่าเขาจะเป็นคนทำเองแต่แอบบี้ก็ขอร้องอีกว่าอย่าปล่อยให้บราวเออร์ทำแบบนั้น คาร์ไรท์จึงบอกกับบราวเออร์ว่าเราทำแบบนี้ไม่ได้เราเป็นวิศวกรไม่ใช่ฆาตกรอีกทั้งพวกเรายังมีพันธสัญญาที่ต้องดูแลคนเหล่านี้ให้มีชีวิตรอดบราวเออร์จึงด่าว่านายมันบ้าอุดมการณ์มากเกินไป ว่าแล้วก็ต่อยเขา คาร์ไรท์สวนกลับ จากนั้นขอให้บราวเออร์ฟังเขาก่อนยังพอมีอีกวิธีอยู่เขากางแผนผังออกอีกครั้งจากนั้นชี้ให้ดูว่าชื่อ ABC 108 มันตรงกับชื่อรหัสที่ล็อกอินเข้ามาแสดงว่าอีกบังเกอร์จะต้องอยู่ข้างๆพวกเราในนั้นจะต้องมีคนและแคปซูลเหลืออยู่แน่ คาร์ไรท์ไม่รอช้าเขาอาสาออกไปเองหลังจากสวมชุดป้องกันแล้วเขาก็เดินผ่านประตูออกไปและนั่นก็ทำให้เขาได้เจอกับศพของทหารทันทีซึ่งไม่แน่ใจว่าเป็นศพของพวกเดียวกันหรือเปล่า เมื่อรอให้ระบบกรองอากาศเสร็จแล้วเขาก็เริ่มเดินหน้าต่อพอผ่านไปอีกประตูเขาก็เจอเข้ากับฝุ่นสีฟ้าฟุ้งกระจายอยู่เต็มไปหมดซึ่งบราวเออร์ก็ได้บอกว่ามันเป็นสารพิษที่ปนเปื้อนอยู่จากนั้นเขาก็ได้ทำการแสดงผลกล้องวงจรปิดขึ้นหน้าจอเพื่อที่จะได้เห็นการเคลื่อนไหวของคาร์ไรท์ส่วนคาร์ไรท์พอเดินมาได้สักพักในที่สุดเขาก็ได้เจอกับประตูทางเข้าบังเกอร์ ABC แต่ถ้าว่าเขาพยายามเปิดเท่าไหร่ก็เปิดไม่ออกครับและมันก็ทำให้คาร์ไรท์เริ่มถอดใจ แอบบี้จึงโผล่มาให้กำลังใจเขาบอกให้เขาอย่ายอมแพ้บราวเออร์จะต้องหาทางช่วยคุณได้แน่ๆซึ่งก็จริงเพราะไม่นานบราวเออร์ก็บอกว่าเขาเจอทางเข้าไปแล้วให้คาร์ไรท์ถอยกลับไป10 เมตร เมื่อไปถึงคาร์ไรท์ก็ได้เห็นกับท่ออากาศขนาดใหญ่ทำให้เขารู้สึกไม่ดีนักที่จะต้องปีนมันเข้าไป แต่สุดท้ายเขาก็ไม่มีทางเลือกเพราะมันเป็นทางเดียวและบราวเออร์ก็บอกว่าเหลือเวลาอีกแค่22 นาทีเขาต้องรีบแล้ว ในท่อที่คาร์ทไรท์ปีนเข้าไปนั้น เขาได้เจอกับศพของทหารจำนวนมาก ซึ่งมันก็ทำให้เขาเริ่มกังวลอีกครั้ง และเมื่อห่างออกไปสัญญาณวิทยุของทั้งสองก็เริ่มขาดหาย ดังนั้นบราวเออร์จึงพยายามหาวิธี boost สัญญาณ เขาได้เข้าไปหาเครื่องมือในกล่อง และนั่นก็ทำให้เขาได้พบว่าคัตเตอร์มันก็ยังอยู่ในนี้ ซึ่งแสดงว่าคาร์ทไรท์ได้โกหกเขาครับ บราวเออร์จึงไม่ไว้ใจคาร์ทไรท์อีกต่อไป เขาได้ไปเปิดดูเทปวงจรปิด เพื่อจะดูว่าคาร์ทไรท์ทำอะไร ในตอนที่เขากำลังจะตาย ส่วนทางด้านคาร์ทไรท์เขาเข้ามาสู่บังเกอร์ ABC ได้สำเร็จ แต่เขาพบบางอย่างผิดปกติ เพราะเขาไม่เจอผู้คนอยู่เลย พอเขาเดินสำรวจไปรอบๆ เขาก็ได้เห็นแสงสว่างจากภายนอก ซึ่งเมื่อเขาปีนขึ้นไปสู่พื้นดินทำให้เขาได้เห็นว่าเมืองนี้ถูกทำลายด้วยระเบิดนิวเคลียร์จนเกิดหลุมขนาดใหญ่บริเวณบังเกอร์ เมื่อกลับลงมา เขาก็ได้เจอเข้ากับแคปซูล ABC ที่ถูกทำลาย ซึ่งมันไม่ได้เพิ่งจะเกิด แต่มันเกิดขึ้นมานานแล้ว แสดงว่าที่ผ่านมาที่บังเกอร์อื่นๆ log in เข้ามานั้น มันคือเรื่องโกหก ระบบได้ถูกออกแบบมาเพื่อทำให้บังเกอร์ที่เหลือรอดไม่เสียสติไปซะก่อน คาร์ทไรท์จึงรายงานว่าคงมีแต่พวกเราแล้วล่ะที่ยังเหลือรอดเป็นกลุ่มสุดท้ายของโลก และเขากำลังจะกลับไปที่บังเกอร์ ส่วนทางด้านบราวเออร์เขาได้ดูเทปวิดีโอเกี่ยวกับสิ่งที่คาร์ทไรท์ทำเมื่อเขากำลังขาดอากาศอยู่ในแคปซูล เขาสังเกตเห็นว่าคาร์ทไรท์ทำตัวแปลกๆ ไม่ได้รีบร้อนที่จะช่วยเพื่อนเลย ทั้งๆที่เพื่อนกำลังจะตาย เมื่อคาร์ทไรท์กลับมาถึงถังบรรจุออกซิเจนเขาก็เกือบจะหมดแล้วครับ ในระหว่างที่กำลังอยู่ในห้องฆ่าเชื้อ ก่อนที่จะเข้าไปข้างใน บราวเออร์ก็โผล่เข้ามาขวาง เขาโชว์คัตเตอร์ให้คาร์ทไรท์เห็น คาร์ทไรท์ตกใจมาก ถามเพื่อนว่าเขาไปเจอมันที่ไหน บราวเออร์จึงตอบด้วยความโกรธว่า ฉันก็พบมันในกล่องเครื่องมือข้างเตียงของนายยังไงล่ะ รู้ไหมฉันได้ดูเทปแล้ว นายไม่ได้พยายามที่จะช่วยฉันเลย นายเกือบจะปล่อยให้ฉันขาดอากาศตาย คาร์ทไรท์จึงขอร้องให้เขาเข้าไปก่อน แล้วเขาจะอธิบายให้ฟัง แต่บราวเออร์ก็ไม่ฟังอะไรทั้งนั้น เขาโชว์ปืนขึ้นมา และบอกว่านายมันบ้าไปแล้ว นายเกือบจะฆ่าฉัน เพราะงั้นฉันจะไม่ให้โอกาสนายอีกเป็นครั้งที่สอง ถ้านายเข้ามานายจะเป็นอันตรายต่อฉัน และต่อคนที่กำลังนอนอยู่ ว่าแล้วบราวเออร์ก็ไล่คาร์ทไรท์ไปซะ ไล่ให้เขาไปตายข้างนอก ถือซะว่าเป็นการฆ่าอย่างปราณี เมื่อได้ยินแบบนั้น คาร์ทไรท์จึงรีบวิ่งกลับไปทางด้านบังเกอร์ ABC ก่อนที่อากาศในถังจะหมด โดยมีแอบบี้ชี้ทางให้เขาเข้าไปในท่ออากาศ ด้วยความที่คาร์ทไรท์ชำนาญเรื่องแผนผังทำให้เขารู้ว่าท่อนี้สามารถอ้อมเข้าไปในบังเกอร์อีกทางหนึ่งได้ ระหว่างทางบราวเออร์ก็วอมาด่าด้วยความโกรธจัดเลยครับ ว่าคาร์ทไรท์ทั้งโกหกและทรยศเขา มันทำให้เขาเจ็บมากเลยทีเดียว ส่วนคาร์ทไรท์ในที่สุดเขาก็เข้ามาบังเกอร์ได้สำเร็จ เขารีบถอดชุดแล้วบอกกับแอบบี้ว่าทุกอย่างจะต้องเรียบร้อย ในตอนที่เขาค่อยๆย่องเข้ามา บราวเออร์ก็ได้ยิงใส่เขา เพราะบราวเออร์รู้การเคลื่อนไหวของเขาผ่านกล้องวงจรปิดนั่นเอง คาร์ทไรท์รีบวิ่งไปแอบ จากนั้นพยายามบอกกับบราวเออร์ว่านายไม่จำเป็นต้องฆ่าฉันหรอก พวกเราอาจจะเป็นกลุ่มสุดท้ายที่เหลือรอดนะ แต่บราวเออร์ก็ไม่ไว้ใจคาร์ทไรท์อีกต่อไปแล้วครับ ถ้าหากเขาปล่อยไป คาร์ทไรท์จะฆ่าเขาตอนที่เขาหลับอยู่ได้ทุกเมื่อ คาร์ทไรท์จึงพยายามขังบราวเออร์ไว้ในห้องเก็บของ จากนั้นเขาก็เข้าไปในห้องพยาบาลเพื่อหามอร์ฟีน แต่พอคิดไปคิดมา เขาเกิดไม่กล้าที่จะฆ่าเพื่อนของตัวเอง ซึ่งภาพหลอนของแอบบี้ก็ได้ปรากฏตัวขึ้น เพื่ออ้อนวอนให้คาร์ทไรท์ฆ่าบราวเออร์ซะ เพราะถ้าไม่ทำจะเป็นเขาเองที่ถูกฆ่า คาร์ทไรท์จึงตัดสินใจจะทำเพื่อแอบบี้ เขากลับไปที่ห้องทำงานพร้อมกับถังแก๊สในมือ จากนั้นพยายามมองหาบราวเออร์ แต่ทันใดนั้นบราวเออร์ก็ยิงเขาซะก่อน คาร์ทไรท์ที่บาดเจ็บพยายามจะอธิบายว่าเขาพยายามจะช่วยเธอ เขาได้สัญญากับเธอไว้ ว่าแล้วเขาก็หันไปคุยกับแอบบี้อีกทางหนึ่ง ซึ่งบราวเออร์ที่ไม่รู้ว่าก่อนว่าคาร์ทไรท์เห็นภาพหลอน เขาก็พยายามจะตะโกนด่าว่านายกำลังคุยกับใคร ที่นี่ไม่มีใครคนอื่นแล้ว คาร์ทไรท์จึงใช้ทีเผลอผลักบราวเออร์จากนั้นรีบหนีไป ซึ่งรูปบางอย่างได้หล่นลง บราวเออร์จึงหยิบมันขึ้นมาดูครับ และนี่ก็ทำให้เขาได้พบกับความจริงบางอย่าง เขาไปที่แคปซูลของคนอื่นๆ จากนั้นเขาก็เทียบใบหน้าคนที่นอนอยู่กับคนในรูปภาพ ซึ่งปรากฏว่าหนึ่งในนี้เป็นแอบบี้เมียของคาร์ทไรท์ครับ บราวเออร์จึงตะโกนว่านายอยู่แถวนี้ใช่ไหม ออกมาซะ ไม่งั้นเขาจะเป่าสมองแอบบี้ซะ ซึ่งคาร์ทไรท์ก็รอเวลาที่บราวเออร์เผลอ พุ่งเข้าไปฉีดมอร์ฟีนใส่คอของบราวเออร์จนได้ บราวเออร์เล็งปืนมาที่เขา แต่สุดท้ายบราวเออร์ก็ไม่ยิง เขาเลือกที่จะให้เพื่อนมีชีวิตอยู่ต่อ เพื่อคอยดูแลคนที่เหลือ จากนั้นเขาก็เริ่มทรุดตัวลง คาร์ทไรท์พยายามจะเข้ามาช่วย แต่บราวเออร์ก็บอกว่าไม่ต้อง ขอให้คาร์ทไรท์ดูแลแอบบี้ให้ดีก็พอ ว่าแล้วลมหายใจของบราวเออร์ก็เริ่มแผ่วลง จนในที่สุดเขาก็ได้ตาย ก่อนหมดเวลา 5 นาที คาร์ทไรท์พูดกับแอบบี้ว่าเขายังไม่ตาย เขาเป็นคนเดียวที่ยังทำหน้าที่ และตอนนี้เขากำลังนอนหลับอยู่บนเตียงของคนที่เขาฆ่า จากนั้นเขาก็เริ่มกลับเข้าสู่โหมดหลับลึกอีกครั้ง ก่อนที่เวลาและอากาศจะหมดลง ในเวลาต่อมา ไฟในบังเกอร์ก็ติดขึ้นมาอีกครั้ง แคปซูลของทุกคนได้เปิดออก มันถึงเวลาแล้วที่สภาพอากาศของโลกภายนอกกลับมาพร้อมอยู่อาศัย เมื่อพวกเขาเริ่มตื่นขึ้น เหล่าปัญญาชนได้ลุกออกมาจากเตียงของพวกเขา เพื่อเริ่มทำการสร้างโลกใบใหม่ ซึ่งนั่นก็รวมไปถึงแอบบี้ เธอตื่นขึ้นและหายใจหอบ ขณะที่เธอกำลังปีนลงมา เธอก็ได้เห็นคาร์ทไรท์ออกมารอต้อนรับด้วยความคิดถึงอย่างสุดหัวใจ ซึ่งแอบบี้เองก็คิดถึงเขามากเช่นกัน สุดท้ายนี้เพื่อนๆลองคิดดูสิครับว่าคาร์ทไรท์ตื่นแค่ 2 ชั่วโมงในทุกๆ 6 เดือน แต่เขากลับแก่ขึ้นมากขนาดนี้ แล้วเขาจะต้องรอนานกี่ปีกันนะ กว่าที่จะได้เจอกับภรรยาของเขา และอีกอย่างหนังก็ไม่ได้อธิบายครับ ว่าคาร์ทไรท์มีเหตุผลอะไรทำไมเขาถึงไม่พยายามช่วยในตอนที่บราวเออร์กำลังขาดอากาศหายใจ เขาต้องการปล่อยให้เพื่อนตายจริงๆ หรือเพียงแค่เขาไม่ได้ตั้งใจ อันนี้เราก็ต้องไปตีความกันเอาเองล่ะครับ